ข่าวดีเกษตรกรเตรียมมาตรการช่วยเหลือใหม่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ จะเป็นมาตรการอะไร เดี๋ยวเราฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไหนใครเป็นเกษตรกรบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ อยู่จังหวัดอะไร ล่าสุดเนี่ยก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือใหม่ๆแล้วนะคะ ซึ่งจะมีการชงเข้าครม.ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับโครงการพักหนี้เกษตรกรในเฟสแรกนะคะกำหนดเงื่อนไขมีหนี้สินคงค้างไม่เกินระดับ 300,000 บาทจาก 2.1 ล้านครัวเรือนนะคะวงเงิน 2.8 แสนล้านบาท มีเกษตรกรแจ้งความประสงค์มาแล้วนะคะ 1.8 ล้านครัวเรือนค่ะ วงเงินประมาณ 2.5 แสนล้านบาทนะคะทั้งนี้เนี่ยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักหนี้แบบสมบูรณ์ก็คือทำข้อตกลงขยายระยะเวลามีอยู่ประมาณ 1.4 ล้านครัวเรือนหรือว่าประมาณ 80% ของกลุ่มเป้าหมายนะคะซึ่งก็ถือว่าธกส.นั้นช่วยได้สำเร็จแล้วนะคะโดยในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ก็จะมีการประชุมคณะทำงานพักหนี้เกษตรกรที่กระทรวงการคลังนะคะเพื่อหารือช่วยขยายกลุ่มเป้าหมายพักหนี้เฟส 2นะคะแล้วก็จะเคาะวงเงินแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเกษตรกรและคาดว่าจะนำเสนอครม.โดยเร็วที่สุดนะคะโดยภารกิจของการช่วยตามนโยบายของรัฐบาลนะคะก็เป็นภารกิจที่ธกส.นั้นดูแลมาตลอดตั้งแต่ปี 2509 จนถึงปัจจุบันก็ 58 ปีแล้วนะคะเขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเป็นภารกิจลักษณะใดทำให้สภาพคล่องที่ใช้ในการดูแลนโยบายภาครัฐจะแตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะโดยขึ้นอยู่กับการใช้เงินในปีนั้นๆนะคะเกษตรกรก็เตรียมรอมาตรการต่อไปเลยนะคะขอมาตรการพักหนี้ระยะที่ 2 ค่ะทุกคนใครอยู่ในโครงการนี้แล้วบ้างนะคะก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะฝากกดแชร์ด้วยค่ะวันนี้เป็นข่าวดีมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ